ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ Tee Review จะมาเล่าเรื่อง เหรียญพระพุทธชินราช หลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว ปีพุทธศักราช 2472 เนื้อทองแดง เป็นเหรียญวัตถุมงคลชิ้นเอกของหลวงปู่บุญ ที่นับได้ว่าหายากยิ่งนัก และเป็นที่แสวงหาอย่างสูง ก็คือเหรียญพระพุทธชินราช เนื่องด้วยเป็นเหรียญปั๊มรูปเหมือนที่หลวงปู่บุญสร้าง เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวเท่านั้น เหรียญพระพุทธชินราชลักษณะเป็นเหรียญรูปเสมา หูในตัว ด้านหน้าขอบยกลายกระหนกอย่างสวยงาม ภายในกระหนกมีดอกรักร้อยเป็นพวงมาลัย ตรงกลางเป็นรูปจำลองพระพุทธชินราช วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดพิษณุโลกเต็มองค์ ประทับนั่งขัดสมาธิราบ ห่มจีวรเฉียงพาดสังคติ สะพายลูกประคำ เหนืออาสนะฐานบัวคว่ำบัวหงาย อยู่ภายในซุ้มเรือนแก้ว ด้านข้างทั้งสองของยอดซุ้มมีอักขระขอมอ่านว่า พุทธา ส่วนด้านหลังเป็นหลังเรียบ ตรงกลางเป็นยันตรีนิสิงเห ภายในช่องยันมีอักขระขอมอ่านว่า นะมะพะทะ อะระหัง หังระอะ พุทธสังมิ และ อิสวาสุ เหรียญพระพุทธชินราชหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วนี้ ได้รับการยกย่องว่า เป็นเหรียญจำลอง ที่มีความงดงามมาก อีกทั้งพุทธภานุภาพเป็นเลิศปรากฏเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาทุกคน จุดในการสังเกตพิจารณาเหรียญพระพุทธชินราชมีดังนี้ จุดสังเกตด้านหน้า 1. เม็ดพระศกคมชัด 2. ปลายเท้าซ้อนกัน 3. เม็ดบัวซ้อนกัน 4. พิมพ์ด้านหน้าจะต้องมีเม็ดบัว ส่วนจุดสังเกตด้านหลังมีดังนี้ 1. หัวอักขระเป็นเส้นโค้งคมชัด 2. มีเส้นซ้อนใต้ยัน 3. มีเส้นแตกตรงอักขระ 4. มีก้อนเม็ดตรงขอบยัน จุดสังเกตด้านข้างจะเป็นลักษณะของ รอยเลื่อย ครับและนี่ก็เป็นเรื่องเล่าของ Tee Review ที่นำมาเล่า เกี่ยวกับ หลักในการพิจารณาเหรียญพระพุทธชินราชของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว สำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับ Tee Review สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ